ครับซึ่งเดิมเราเคยมองกันว่าไตรมาส 4มันแย่แล้วไตรมาส 1น่าจะดีขึ้นมากๆเนี่ยก็บังเอิญให้มีกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวผลประโยชน์พนักงานซึ่งทำให้หลายๆบริษัทจะต้องมีการมาบันทึกนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่มีพนักงานอยู่กันค่อนข้างจะนานไม่ค่อยออกเป็นบริษัทใหญ่ตั้งมานานแล้วแล้วก็อยู่กันเกิน 20 ปีเนี่ยลักษณะแบบนั้นจะต้องตั้งสำรองค่าใช้จ่ายพนักงานในการเลิกจ้างซึ่งถึงเวลาอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าในทางบัญชีก็คือต้องมีการบันทึกไว้ก็จะส่งผลกระทบต่อประมาณการกำไรของหลายๆบริษัทเนี่ยมากน้อยต่างกันไปนะครับบางบริษัทอาจจะน้อยมากๆเลยแต่ว่าในกลุ่มที่โดนเยอะหน่อยเนี่ยเท่าที่เราคำนวณดูแล้วก็จะอยู่ประมาณสัก 2-4% ก็ต้องถือว่ายังไม่ได้ถือว่าเลวร้ายมากนักนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่มากดดันในช่วงสั้นก็คงจะเป็นฟันโฟต่างประเทศนะครับซึ่งเราจะเห็นการเพิ่มน้ำหนักของการลงทุนหุ้นจีนโดย MSCI เนี่ยเพิ่มน้ำหนักหุ้นจีนขึ้นนะครับบางคนไปอ่านแล้วอาจจะตกใจว่าเอ๊ะเพิ่ม 5% เป็น 20% นะครับ
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าไม่ใช่ 5 เป็น 20% นะครับการเพิ่มตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการเพิ่มน้ำหนักที่เรียกว่าเหมือนกับว่าเอาหุ้นจีนจากเดิมเนี่ยหุ้นจีน 100% เนี่ยเอาแค่ 5% กลายมาเป็นเอาหุ้นจีน 20% แต่ผลจริงๆก็คือน้ำหนักหุ้นจีนครับในดัชนี MSCI Emerging Market เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมจีนมีน้ำหนัก 0.7% เนี่ยจะขึ้นมาเป็น 3.3% ก็คือขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นภาพตรงนี้เงินในตลาดหุ้นมีจำกัดอาจจะเห็นในช่วงสั้นครับการทริมการทยอยลดน้ำหนักบางตลาดแล้วไปเพิ่มน้ำหนักตลาดหุ้นจีนเพราะจะเห็นว่าจีนเนี่ยอาจจะลงค่อนข้างน้อยกว่าคนอื่นในปีนี้นะครับการเพิ่มน้ำหนักตรงนี้มันจะมีผลแล้วเสร็จหรือมีเต็มที่เลยจนกระทั่งเท่าที่เขาประกาศตรงนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนปีนี้ครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนถึงพฤศจิกายนก็อาจจะมีแรงขายเป็นระลอกก็ไม่ได้แปลว่าต้องรีบร้อนในการที่จะเพิ่มหนักหุ้นจีนนะครับแต่ว่ามันก็จะมีสเต็ปของมันในการที่จะทำไปนะครับแต่ว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยมันก็จะเป็นภาวะที่เรียกว่าปีนี้คนลงทุนหุ้นจีนก็ถือว่าน่าจะมีตัวช่วยในเรื่องของตัวการปรับเพิ่มน้ำหนักแต่ว่าสำหรับตลาดอื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกมันก็จะเป็นตัวเป็นปัจจัยที่มาถ่วงหรือว่ามาชะลอฟันโฟได้ครับ
ค่ะนะคะ ก็เพราะฉะนั้นกรอบนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ขอกรอบด้านบนด้านล่างนิดนึงนะคะแล้วก็กลยุทธ์สักนิดนึงนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ถ้ามาดูนะครับ
ค่ะ
กรอบในช่วงสั้นตรงนี้นะครับจะอยู่ที่บริเวณ 1,630 ถึงบริเวณ 1,640 จุดครับต้องบอกว่าในภาพใหญ่ ยังไม่ได้ดูน่ากังวลนะครับต้องบอกว่าภาพใหญ่ของการคงอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยยังทำให้ภาพของการโดยรวมยังน่าที่เป็นบวกครับเพียงแต่ว่าปัจจัยเฉพาะตัวในเรื่องของตัวบ้านเราความกังวลในเรื่องการเมืองการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะทำให้ภาพในช่วงต้นเดือนมีนาคมส่วนใหญ่เป็นความผันผวนในเชิงทางลงนะครับแต่ว่าก็มองว่าในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนเป็นต้นไป แล้วก็หลังเลือกตั้งเนี่ยเรามองว่าน่าที่จะมีโอกาสเห็นตลาดที่ดีขึ้นตามตลาดต่างประเทศครับ
ค่ะนะคะกลยุทธ์ล่ะคะถ้าเราลุ้นเรื่องของปัจจัยที่พอจะมาหนุนนำจากเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาจจะมีลุ้นต่อเนื่องแบบนี้นะคะเราจะมีการเลือกหุ้นแบบไหนคะแล้วก็ปรับพอร์ตยังไงดีในช่วงปลายไตรมาสหนึ่งแบบนี้ค่ะ
ครับถ้ามองแล้วก็คือถ้าดูสังเกตเห็นตอนนี้จะเห็นว่า หุ้นที่พอจะมีการปรับตัวขึ้นในช่วงนี้เนี่ยไม่ได้เน้นหุ้นดีเลยนะครับแต่เน้นหุ้นที่คนไม่มี นะฮะ
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือซื้ออะไรที่ไม่ค่อยมีแรงขายใส่นะครับจะเห็นว่า หลายๆตัวที่เป็นหุ้นดีแต่ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเนี่ยอาจจะเริ่มตึงๆตันๆหรือว่าเริ่มมีแรง take profit ออกมานะครับดังนั้นตัวที่ฟื้นขึ้นมาได้ในช่วงเวลาตัวนี้ก็เลยอาจจะเป็นหุ้น เก็งกำไรที่มีประเด็นบวกแล้วก็อยู่ในจุดที่ราคาค่อนข้างจะต่ำมีแรงขายไม่เยอะนะครับอย่างเช่น อะไรจะเห็นว่าอันที่หนึ่งครับในกลุ่มธนาคารซึ่งรับในเรื่องของตัวการตั้งสำรองไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มมาช่วยประคองตลาดนะครับแล้วก็ในกลุ่มหุ้นประเภทที่ปรับฐานลงมาค่อนข้างจะหนักมากๆเนี่ยอย่างเช่นตัวของทางด้าน PRM นะครับอาจจะเริ่มตั้งหลักได้นะครับตัวของอมนะอาจจะเริ่มตั้งหลักได้นะครับตัวของทางด้าน BEC ที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเนี่ยต้องแยกไปเลยนะครับว่าภาพในเชิงปัจจัยพื้นฐานถ้าจะเอาว่าเมื่อไหร่ BEC จะกลับมามีกำไรได้จริงๆเนี่ยยังเหนื่อยแล้วก็ยังดูไกลนะครับแต่ความที่ราคาหุ้นปรับฐานลงมาอยู่ในจุดที่คนที่จะมีหุ้นมาดั้มใส่เยอะๆมันเริ่มไม่ค่อยมีทำให้แล้วก็บวกกับการที่ผลประกอบการก็ประกาศไปแล้วมันก็จะไม่มีปัจจัยลบเข้ามาในช่วงเวลานี้แต่ว่ามีเรื่องปัจจัยบวกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเนี่ยลักษณะแบบนี้ก็อาจจะทำให้ BEC สามารถที่จะเก็งกำไรขึ้นไปในระดับหนึ่งได้นะครับก็ต้องเข้าใจว่าการเล่นในลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็น Money Game นะครับไม่ได้ใช้ Fundamental ใช้ Fun and Mental ก็คือใช้เงินแล้วก็ใช้ใจนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาตรงนี้ก็คือถ้าเลือกหุ้นดีลงมาในแนวรับได้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติจะเก็งกำไรในช่วงสั้นตอนนี้ก็ให้เน้นในกลุ่มหุ้นที่คนไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่เสียเปรียบต้นทุนครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ ค่ะ ค่ะอย่างกรอบ BEC ในการเก็งกำไรเรื่องของโฟที่เข้ามาตรงนี้นะคะจะมีกรอบในการตั้งเก็งกำไรอยู่ที่บริเวณไหนคะ
ถ้าไปดู BC นะครับจะเห็นว่านอกจากในเรื่องของตัวราคาหุ้นซึ่งเริ่มตั้งหลักมาดีแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆเริ่มปรับฐานแสดงว่าตลาดเนี่ยในเชิงของการปรับต้นทุนของคนถือหุ้นเนี่ยเปลี่ยนไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยต้องถือว่าในเชิงภาพเทคนิคก็ดูดีด้วยนะครับเพราะว่าราคาหุ้นที่ผ่านโซน6บาทขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันทำให้ภาพเป็นลักษณะของการไปต่อหรือพูดจริงๆถ้าใครเก็งแล้วพลาดเนี่ยการ ตั้งระดับ stop loss ตรงนี้จะไม่ลึกนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้บริเวณ 5.90 บาทเป็น stop loss ครับแล้วก็การผ่าน 6.50 บาทตัวนี้ขึ้นไปได้เนี่ยน่าสนใจว่าจะมีการลุ้นกรอบใหญ่ๆอีกทีนึงก็คือแนวต้านใหญ่ของตัว BC จะอยู่ที่โซนประมาณ 7.50 บาทครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น6.50 บาทนะคะผ่านไปได้7.50 บาทจุด stop คือ5.90 บาทนะคะตัวของอมนะนะคะตัวนี้ก็นิ่งๆไป พักใหญ่นะคะถึงเวลาที่จะกลับเข้ามาเก็งกำไรอีกรอบนึงแล้วเหรอคะ
ก็ต้องบอกว่ายังดูก้ำกึ่งครับความต่างกันระหว่างถ้าเทียบกันแล้วระหว่าง BEC อมนะแล้วก็ PRM เนี่ยอมนะจะดูอ่อนแอที่สุดนิดหนึ่งครับเพราะว่า
อ๋อ
บนประมาณการซื้อขายที่เราเห็นในช่วงนี้มันเป็นประมาณการซื้อขายที่ไม่ได้บ่งบอกนัยสำคัญของการฟื้นตัวเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือกแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
PRM จะดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมให้น้ำหนักในการเก็งกำไร3ตัวนี้จะเป็น
อืม
PRM เป็น BEC แล้วค่อยเป็นอมนะนะครับทีนี้ขอไปดู
ค่ะ
PRM ก่อนอมนะละกันนะครับ
ได้เลยค่ะ6 บาท30 ตังค์นะคะค่ะ
ตัว PRM เองเนี่ย ทรงของหุ้นจะคล้ายกันกับ BEC ถ้าลองไปดูนะครับแล้วก็จะเห็นว่านอกจากราคาที่ปรับฐานในเรื่องของตัวข่าวร้ายผลประกอบการที่ไม่ดีไปแล้วเนี่ยทรงเดียวกันเลยก็คือเป็นลักษณะของการที่เริ่มเบรกแนวต้าน
โอ้
downtrend ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้วางกลยุทธ์การลงทุนได้ง่ายครับว่า
อืม
มันไม่ไปเราก็ไปก็คือถ้าหลุด 5.80 บาทก็เลิกนะครับในขณะที่การผ่านโซน 6.30 บาทซึ่งกำลัง test อยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าผ่านไปได้จะน่าสนใจครับว่าจะมีแนวต้านสำคัญอีกทีนึงเนี่ยไปเจอกันแถวในโซนประมาณแถวประมาณสัก7บาทต้นๆเลยนะครับดังนั้นตัวนี้ก็ต้องถือว่าโซนแถว 6.30 บาทตัวนี้ครับเบรกขึ้นไปได้น่าสนใจครับ
ค่ะดูกราฟย้อนหลังจะเห็นว่าจะมีอยู่วันหนึ่งที่มี volume ซื้อเข้ามาค่อนข้างจะหนาแน่นพอสมควรนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะอย่างนี้คือตามหลักที่เคย เรียนมาหรืออะไรก็ตามนะคะเหมือนแบบถ้า volume เข้าแบบนี้โอกาสที่หุ้นจะไปหลังจากนี้นี่จะมีสูงไหมคะหรือว่าเราจะต้องดูเรื่องผลประกอบการประกอบคะขอคำแนะนำนิดนึงนะคะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าดูผลประกอบการต้องบอกว่า volume ที่เกิดสูงต้องไปดูด้วยว่าเกิดขึ้นในตรงโซนไหนนะครับเกิดขึ้นในโซนที่เป็นหลังจากหุ้นถูกไล่ขึ้นไปด้านบนมากๆตรงนั้นอาจจะเป็น distribution หรือเป็นการเปลี่ยนมือในเชิงการกระจายหุ้นแต่ว่าถ้าไปเกิดสูงในส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับบางตำราก็อาจจะไปเรียกว่ามันเป็นลักษณะของตัว high volume climax bottom ก็คือเป็นลักษณะของการที่มันมีโอกาสที่จะเป็นจุดซื้อที่ดีทางจิตวิทยานะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในลักษณะแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุดที่เป็น high หรือเป็น low เป๊ะๆนะครับ ถ้าดูตรงนี้แล้วต้องบอกว่าเนื่องจากมันเกิดอยู่ในที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับมันมีโอกาสที่มันจะเป็นพวกสายของ high climax bottom หรือว่าตรงนั้นอาจจะมีการ big lot อาจจะมีการเปลี่ยนมืออะไรกันนะครับแต่ต้องถือว่ามองเป็นสัญญาณที่ดีมากกว่า ถ้ามาดูประกอบนะครับต้องบอกว่าอย่างน้อยสุดช่วงนี้หลายๆตัวทำไมถึงเริ่มกลับมาเก็งกำไรได้อีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้โดนยำลงมาก็เพราะว่ามันพ้นผลประกอบการช่วงไตรมาส 4ไปแล้วครับดังนั้นจากนี้ไปกว่าจะมีผลประกอบการอีกครั้งหนึ่งของไตรมาส 1ก็คือเดือน 5เลยเนี่ยก็แปลว่าช่วงมีนาถึงเมษาจะเป็นช่วงลมสงบฮะคือ พ้นเรื่องร้ายไปแล้วจากนี้จะมี room หรือมี window ในการที่จะวิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องมากังวลงบไปได้สักระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาตรงนี้ครับถ้าหุ้นใหญ่อาจจะติดประเด็นต่างๆแต่ว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กที่พ้นจากประเด็นลบไปแล้วเนี่ยจะเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นครับ
ค่ะทีนี้ตัวของพิมามารีนตัวนี้นะคะจะมีจุดที่เรียกว่าเป็น high ของรอบที่แล้วที่ขึ้นมา test ที่ประมาณ6.30 บาทอะค่ะตาม pattern แล้วมันจะมีโอกาสย่อก่อนไหมคะหรือว่ามันจะมีโอกาสเบรกขึ้นไปได้เลยเราจะให้น้ำหนักอะไรดีคะ
ต้องดูที่ปริมาณการซื้อขายนะครับถ้าดูแล้วต้องบอกว่าความน่าสนใจก็คือว่าบน ภาพของทางด้านปริมาณการซื้อขายที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วไม่ใช่เป็นการเร่ง จนร้อนแรงมากเกินไปเนี่ยมันทำให้อยู่ในโซนที่ดีนะครับอันที่สองก็คือ ความน่าสนใจอย่างก็คือว่าถ้าไปดูโลที่แล้วนะครับตอนประมาณสักช่วงเดือนปลายปีก็คือเดือนพฤศจิกายนจะเห็นว่า โลที่ พีมามารินทำ double bottom แถว6บาท2ครั้งก่อนที่จะทะลุลงมา5บาทเนี่ย รอบที่แล้วขึ้นมาเสมือนหนึ่งไม่ผ่าน6บาทแล้วก็ตั้งหลักกลับขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นรอบนี้ครับต้องถือว่า มันจะมีการสะสมกำลังหรือว่ามันจะ powerful กว่ารอบที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามองน้ำหนักแบบนี้ครับให้น้ำหนักในเชิงของภาพที่มีโอกาสลุ้นเชิงบวกมากกว่าครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามแถว7บาทต้นๆตรงนั้น หนึ่งก็คือเป็นการฟื้นตัวขึ้นพอสมควรอันที่สองก็คือจะเป็นโซนประมาณแถวเส้นค่าเฉลี่ย200วันซึ่งเราเห็นว่าหุ้นหลายตัวในรอบนี้ ที่ห่างเส้นค่าเฉลี่ย200วันหลายตัวขึ้นได้ดีนะครับแต่ขึ้นไปแล้วเนี่ยมักจะไปสะดุดเอาตรงใกล้ๆ200วันเพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพนี้ก็เป็นการวางกลยุทธ์ภาพใหญ่ครับว่าเป็นการเก็งกำไรในกรอบ 6-7 บาทครับ
ค่ะตัวเส้นค่าเฉลี่ย200วันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ
7.10 บาทครับ
7.10 บาทนะคะตัวนี้ cover พื้นฐานได้ไหมคะมีราคาแฟร์ไหมคะ
ตัวนี้เราไม่ได้ cover ในเชิงปัจจัยพื้นฐานครับแต่ว่าถ้าตลาดโดยรวมก็จะให้ราคาเหมาะสมอยู่เฉลี่ยกันในโซนประมาณแถว
ค่ะ
7-9 บาทได้ครับ
ค่ะ7-9 บาทนะคะได้ค่ะก็ขอเป็นเลือกเป็นตัวนี้เป็นตัวเด่นเลยละกันนะคะ PRM พิมามารีน
ใช่ครับก็เลือกเป็นพีมามารีนกับตัวของด้าน BEC ครับ
ค่ะได้ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายสักนิดนึงสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ
ครับสำหรับเดือนมีนาคมก็คิดว่าความผันผวนจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนครับแล้วก็หลังจาก ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่กังวลชะลอก่อนการเลือกตั้งด้วยนะครับแต่ว่าหลังการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าภาพใหญ่ของการลงทุนในโลกซึ่งไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสภาพคล่องอย่างมีนัยสำคัญ เราน่าจะเห็นตลาดหุ้นโลกโดยรวมยังคงไปได้แล้วก็หลายตลาดในโลกอาจจะทำนิวไฮนะครับแต่ว่าต้องทำใจเลยว่าตลาดหุ้นไทย น่าจะขึ้นแต่ไม่น่าที่จะทำนิวไฮครับเพราะฉะนั้นในรอบหน้าจะเป็นรอบที่ซีเรียสมากในเรื่องของการ selective buy แล้วก็เป็นรอบที่ขึ้นมาแล้วอาจจะต้อง เรียกว่าใช้วิชาตัวเบาครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงเดี๋ยวไว้ไปรบกวนเพิ่มเติมนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณกิจพณ ไพรไพศาลกิจจากบริษัทหลักทรัพย์ UOB นะคะ ก็ UOB เคฮินประเทศไทยก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราในช่วงภาคเช้าวันนี้หุ้นเด่นคือ Prima Marine นะคะ ส่วน ตัวอื่นก็จะเป็น BEC เป็นการเก็งกำไรเท่านั้นนะคะ อย่าลืมตั้งจุด stop กันด้วยนะคะ ก็ สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องของการตัดสินใจลงทุนเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ตัวของเราเองนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือเรื่องของความรู้นะคะที่ประดับกันเอาไว้นะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีสูตรไม่เหมือนกันก็เหมือนกับการทำธุรกิจอะค่ะบางคนก็ประสบความสำเร็จในด้านนั้นด้านนี้ บางคนก็ล้มเหลวนะคะมันก็เหมือนกันค่ะตลาดหุ้นก็มีทั้งคนที่ success แล้วก็คนที่ล้มเหลวนะคะแต่จะทำยังไงให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งมีเพียงแค่ขีดมือได้นะคะก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะมันไม่มีสูตรตายตัวว่าต้องเดินไปทางนี้นะแล้วมันจะสำเร็จแน่นอนหรือต้องเดินไปทางนั้นนะมันจะล้มเหลวนะคะก็เพราะฉะนั้นค่ะก็ต้องเป็นศิลปะนะคะเรียนรู้กันไปค่ะนะคะหมวยก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันนะคะว่าต้องทำแบบไหนนะคะแต่มันอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยสักวันท่านก็จะเข้าใจกันเองนะคะฝากกันไว้นะสำหรับหลักสูตร TFEX นะคะทิ้งท้ายช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่อยากเทรด TFEX ค่ะแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าจะทำยังไงกันดีนะจะต้องปรับกลยุทธ์แบบไหนนะคะก็สามารถที่จะ จับจองกันเข้ามาได้ 3 ที่นั่งสุดท้ายนะคะสำหรับหลักสูตร TFEX Trader ที่จะเรียนกันนะคะในช่วงวันเสาร์นี้แล้วนะคะก็รีบจองกันเข้ามานะคะสามารถที่จะจับจองที่นั่งรายละเอียดหลักๆก็จะเป็นการสอนนะคะเรื่องของการเทรด TFEX เรียนจบมีไลน์กรุ๊ปนะคะเพื่อที่จะ follow ท่านต่อด้วยนะคะก็ฝากเอาไว้ส่วนใครที่จองหลักสูตร The Winner แล้วนะคะก็เจอกันนะคะในช่วงวันอาทิตย์นี้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้มีเรียนทั้ง2หลักสูตรเลยนะคะ The Winner จริงๆเต็มแล้วนะคะแต่ว่าถ้าท่านไหนอยากจะมาแจมนะคะนั่งท้ายๆได้ก็ขอเรียนเชิญนะคะก็ยังรับอยู่นะคะอีกนิดๆหน่อยๆนะคะก็จองกันได้ทาง ID Line @MrMarket นะคะก็ฝากกันเอาไว้เป็นหลักสูตรที่หมวยภูมิใจนำเสนอนะคะเพื่อที่จะให้ท่านต่อยอดความรู้การลงทุนนะคะวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะเพราะว่าหมวยทำรายการหุ้น Facebook Live นะคะด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่ามันอาจจะไม่ได้มืออาชีพมากนักนะคะหรือว่ามันอาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ก็พยายามที่จะอุดรอยผิดพลาดต่างๆเพื่อที่จะให้มันมีความเป็นมืออาชีพที่สูงที่สุดนะคะจากประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาจากทีมงานนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะก็ขออภัยสำหรับข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะยังไงวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ท่านนักลงทุนทุกท่านโชคดีกับตลาดหุ้นไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Candela Coffee กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ The Winner สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้วิธีการเลือกหุ้น 3 ประเภทจาก 2 กูรูรุ่นใหญ่ในตลาดหุ้น หุ้นลงทุน ปั้นพอร์ตให้เติบโต หุ้น run trend กินกำไรคำโต หุ้นเก็งกำไร หากระแสเงินอย่างสม่ำเสมอ ติวเข้มกับพี่นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์และพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชาการเลือกหุ้นด้วยกราฟ และเทคนิคส่วนตัว สอนภาคปฏิบัติเพื่อเน้นทำกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เพิ่มอัตราการชนะในตลาดหุ้นมีมากกว่าการแพ้ ซึ่งจะช่วยส่งผลทำให้พอร์ตหุ้นของคุณมีกำไรมากกว่าขาดทุน ซึ่งเป็นหัวใจของการลงทุนในตลาดหุ้นแบบยั่งยืน
เข้าใจเหมือนกับจะมีสติมากขึ้นในการ เล่นหุ้นอะไรเงี้ยเหมือนกับ อย่างว่าที่เขาพูดว่าซื้อตอนดอยแล้วก็ขายตอนถูกอะไรเงี้ยเออมันก็จริง
เปลี่ยนมุมมองจากเดิมที่มีต่อตลาดหุ้น แต่ก่อนก็คือแบบ ลงไปโดยไม่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้ความรู้มากขึ้นครับจะได้ลงทุนได้ถูกต้อง
หลัก เป็นฟันกำไรจริง สอบถามวิธีการสมัครได้ทาง ID Line @MrMarket หรือโทร 099-289-4214 ด่วนรับจำนวนจำกัด